พี่เนี่ยซ้าย
น็อก
สวยระวังเนี่ยพี่น้อง
หลบอยู่ สี่สี่นะทุกคน
เหลือสามเหลือสาม
สามแล้ว
ที่เนินโทนี่ล็อกกันที
ผมหลบ
ผมเนี่ยเนินต้นไม้ เห็นซ้ายตัวหนึ่ง
ต้นไม้ขวาตัว
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งหลังหินน็อก
หน้ากูตัวหนึ่งเหลือหน้ากู
โอเคพี่ไผ่กำลังไป
เดี๋ยวซ้ายพี่ผมเดินให้
Marked a location.
มาอยู่มาอยู่
ผมขับรถป่วนให้
น็อกเหลือตัวเดียว
เดี๋ยวตัวเดียว
Watch out!
โกดังพี่ว่าปล่อยไปให้มันเข้ามา
โอเคครับ แต่รถในโกดังอาจจะเสียนะพี่ต้องเอารถไปจอดฝั่งนู้นนะทั้งนั้นนะ
Marked a location.
เออไปจับฝั่งนู้น จอดตรงบ้านคู่ก็ได้
ระวังนะ เรียบร้อย โอ้โห
Marked a location.
ไอพี่ไผ่บักกี้มา
แม่นเกิน
บนหัวบนหัวขับออกขับออก
ออกแล้ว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 
กำลังสวนตัวบ้านเลยทามมิ่ง เอาปะล่ะ แถวบ้านชั้นเดียวป่ะน่ะที่ยิงกัน
แฟดโดนเต็มตายอีกหนึ่งแฟดเหลือหนึ่งนะ
น่าจะบ้านเนี้ยพี่ไผ่ที่ยิงอะมาเขียว
อืม
ลงบีบอะ เวลาห้าสิบสี่
ไอ้ไผ่ไอ้ไผ่ไม่อยากไปเล่นฝั่งนู้นเหรอ
กูจะ buggy มา buggy
ฮะ
กูมา buggy
อีทูนาย
Watch out!
มาเขียว
Marked a location.
เอกลักษณ์เลยอะชุดเขาอะตัวชี้อะ สีขาวคาราเต้มาเลย
ขาวคาราเต
ขาวคาราเต้
้
จากไหนไปล่ะ ไอมอนอยู่ไหนวะไอมอนอะ
ห้าสิบคนนะ
ต้องจะเปลี่ยนนะห้าสิบสี่เยอะนะ ต้องอยู่นะ
ลงเอาเลย
ตายเลย
โฟกัสรับสักทางไหมพี่ไผ่ จะเอาฝั่งไหน
เรารวมได้
ลงฝั่งพี่ไผ่ไหม
เรารับสองฝั่งแล้วแหละรับสองฝั่งไปก่อนค่อยรวม
โอเค
เอาเอาพี่ไผ่สลับไปเล่นฝั่งนู้นแล้วเหรอ
งั้นผมเล่นบ้านเดิมนะ โทรถ้ามันที่บ้านพี่พี่เนตแล้วพี่ ถ้าพี่เนตได้พี่ เนตต่อนะถ้าพี่เนตแล้วไม่น็อกพี่รวมนะ
เออ ผมยิงผมยิงฟรีอ่ะตรงนั้นอ่ะ
โอเค
ไอทีมอ่ะ ทีมยากอ่ะคนที่จะมาทีมบ้านเราอะ จากฝั่งนี้นะฝั่งนู้นฝั่งนู้นอ่ะเป็นอาจเป็นไปได้แต่ฝั่งเราอะยากที่ขับลงมาทีมตรงๆอ่ะ
ไม่พี่กลัวจะทำมังเหลืองมาดิ
เนินหลังมาแล้วนะโอ๊ค
Watch out!
นั่นแหละพี่ยากเหมือนกันนะฮะมาทีมอ่ะ
โอเค
โอ๊คเนินหลังมานะ
เพราะอันนี้บ้านอันนี้บ้านหมา
Watch out!
ค่อยๆเล่นนะไม่ไหวถอยมาฝั่งนี้ได้นะ
เข้ามาที่โกดังเราออกนะวิน
ไดยินปะน่ะ ลงบีบแล้ว
มาแล้วโทร
เมื่อกี้มา ตัวเดียวพี่เบียร์
สองที่ไหวไผ่
สองนัดเบียร์
ทีมอีก
โอเคพี่
เชี่ยทีมใส่พี่เลยนี่ว่า
เออพี่ถอยดีกว่าไอ้เหี้ยมันกำเน็ต
ทำมาทำมา ทำเล่นระเบียง น้องหนึ่งตัวใกล้พี่พี่อะ
สวย
ปิดได้นะพี่เบียร์ ไปเล่นบ้านเดิมได้เรามาหลังกำแพงพี่เบียร์
พี่เหยียบเน็ตหลุดไป
วินวินวินตอมตอมตอม
พี่เน็ตไปพี่เน็ตไป
ปิดอะปิดตรง เนี้ยหลังบ้าน
Watch out!
ปิดได้เลย
เหยียบมาบ้านหน้าพี่
โดนไปช่วยเล่นผมเน็ต
อยู่กับพี่ตัวหนึ่ง
ชั้นหนึ่งชั้นสอง
มันเน็ตเหมือนกัน ชั้นหนึ่ง ไม่น็อกว่ะ
ไม่แหลกว่ะ
น่าจะเจ็บ น็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เหี้ย
เชื่อโคตรแหลกเลยเอาไง นอกกำแพงผมยังแหลกเลย
Marked a location. Watch out!
แหลกเหมือนกันนะกำแพงตรงนู้นนะ
เชี่ยกระตุกเกินว่ะไม่ไหวว่ะ
ขวาเดินมาขวาแล้วนะ
น็อกอีกน็อกอีกเหลือตัวเดียว
รอรอผมไป
ขวากำแพงขวากำแพงข้างนอก
หมดหมดหมด
สวย
สวย
เชี่ย
กูน็อกนะ
เออผมไปแตะพี่เอง
ชุบได้เปล่าชุบได้เปล่า
ชุบได้ชุบได้
ชุบได้
แตะพี่
เดี๋ยวพี่ไต่
พี่อยู่บน
โคคนนึง
ไปโคกให้พี่ไต่ไปโคกให้
ดาดฟ้า
เชื่อฮะพี่ไผ่พี่ต้องเห็นรถสับผมเมื่อกี้
เหมือนกันไหมกูเป็นเหมือนกันกูก็แหลกเหมือนกันแบบค้างหน่วง
เป็นอย่างนี้ตอนแข่งไม่ได้
รถมานะฝั่งโกดังเข้า โกดังเราเข้านะ
โกดังเป็นตี้เนินข้างหลังนะที่ขับเข้ามา
โอเคพี่รู้เรื่อง
อุโมงค์มีคน นะ
Watch out!
โอเคครับ เดินมาชีละ
ไอวินมึงใช้เซนส์ไม่ก่อนนะวิน ใช้เซนส์เล่นไม่ก่อน ใช้เซนส์เล่นไม่ก่อน ดูตาม mark เอา
เก็บของดีกว่าสมมติก่อน ระวังมุมเปิดบ้านขวาด้วย ลงจะเปลี่ยนแล้วยี่สิบเก้าครับ
พี่ต้องบนอยู่
บักกี้ขยับ กระดัง
วงเรา
วงอยู่นะเขาต้องเขาต้องเล่นเขาเล่นยากกว่าเราปะ เขาเล่นได้แค่หลังนิดหน่อยอะหลังหลังเนี้ย ส่วนหลังกับหลังขวานิดหน่อย
อืม
โฟกัสบ้านหน้าเลย รอยิงมันอ่ะโฟกัสบ้านนี้นะ
เฮ้ยวิ่งขึ้นเนิน จะน็อกจะน็อกเจ็บมาก
เดี๋ยวนี่
แม่งทำนิ่งนอนพอดี
พัดลมก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วตอนนี้
หงุดหงิดการเล่นตัวเองมากเลย มันไม่เหี้ย
ดูฝั่งตรงข้ามกันไว้นะ ไปดูเนินฮะ
เก็บสโมกก่อน
เนินไหนเบียร์ที่เบียร์พี่เบียร์ดูอะ
สโมกสี่เนตสี่ไฟหนึ่ง ไปดูเนินนี้ให้พี่
โอเคโอเค
ขยับแล้วนะไม่ขยับแล้ว
อุโมงค์ยังอยู่
มีหลังเข้ามานะหลังเข้ามันนะ
มันไปรับมันไปรับที่เนิน
หลังเข้ามัน
มันรับหลังอยู่พี่ อย่าไก่แม่ง
ชัปเปอร์อยู่นี่นะ ฟ้าฟ้าชัปเปอร์
โอเค เขาซึนกันอยู่ใช่ไหม
ข้างหลังน่าจะซุนอยู่ บนหัวเราก็มี
เยี่ยม บนหัวผมหมดแล้วพี่ไผ่
นี่กูต้องยิงตรงไหนกูถึงจะโดนมึงวะเนี่ยไอ้เหี้ยเห็นทั้งตัวขนาดนี้ ขโมยอยู่นี่
ไม่เห็นซัดเลยเพราะผมไม่เห็น
อืม
นี่รถบกซ้าย
กำลังร่วมหนึ่งพี่ไผ่
มามาเฮล
เราจะตายอยู่แล้วนะ
มุมได้ปะนะ เฮ้ย ลงตัวลงมา ในโกดังนะ ถึงเน็ตถึงเอาวะกี่เมตรอะ
ถึงนะน้องโดดโดดปลา
ตัวนี้เฮลไม่ครบแล้วนะ
ปาไปแล้วได้แค่ไหนแค่นั้นลูกเดียวพอเปลือง
Marked a location.
มีแค่สองตัวใช่ไหมในโกดังเขาต้องออกโกดังนี่ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวพี่รอตัดบ้าน
วิ่งกันนะ
ถ้าจะออกอะนะ
กำลังออกกำลังออก ขาดตัว
น็อก
หมดเลยหมดเลยพี่ไผ่
ไป
สวย
วงเรานะวงเราเราเราปิดข่าวได้นะตรงนี้ยังมีพี่ไผ่
หลังเราเคลียร์แล้ววงเรา
Watch out!
โอเคพี่ปั๊มยาก่อน
ไม่พอ
นิวหมดปะ
เฮลหมดละ ไอวินยิงตายเลยปะ
ตายเลยหมด
โอเค
บ้านนี้อยู่นอกวง
เฮลหมดละ ตอนนี้มีตีหนึ่ง
Watch out!
ขวามันจะหมดไปแล้วปะตรงสโมก
โอเคพี่
ฝั่งบ้านนี่ต้องเข้าเข้าวงนะฝั่งบ้านมันจะเล่นเนินนี่มันไปท้ากันไว้ หมดแล้วหมดแล้ว
เหลือบนเขาตรงบ้านที่ยิง
เบลเล่นเนินนะ เบลเล่นเนินนี้นะ
Head toward this point.
เฮ้ย ไอวินวินวินไปเล่นขวาดิคุมขวาหน่อยดิ
Watch out!
เล่นขวากด มาฟ้าหน่อยวิน
Mark the location.
กดมาฟ้านะเพื่อน
นี่คนได้ยินปะนะ
เดี๋ยววิ่งมาแล้ว
ผมกันซ้ายให้อยู่ขอบวงสุดเลย
โอเค
ผมดูอุโมงค์ผมดูอุโมงค์ผมดูอุโมงค์
รู้เรื่อง
เบียร์รอเคลื่อนพร้อมวงนะตัวเบียร์อยู่นอกวง
เอารถมาด้วยนะน้อง
บักกี้ขยับรถผมเอาไม่ได้พี่มันมันชนมาพี่ไผ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว ล้อโอ้ล้อแตก แตกอีก
เจ็บเจ็บเจ็บมาก
ล้อแตกอีกอ่ะ
ต้องน็อก
สวยพี่
เพื่อพี่เล่นเนินนะ
พี่เอารถมาแปะก็ได้ถ้าพี่เล่นอ่ะ
โหเฮียเล่นไม่ได้วะ รถเราชนนะมันชนรถพี่ทิ้งไว้ เหลือรถใครบ้างอะ
เอ็มเอสซีหมดทางซ้ายบน
โอเค
ตีบักกี้อ่ะ
เหลือเบคอนอะคาเดมี่กับอีทูนายที่บ้าน
อยู่ไหนฝั่งวินทางขวา
รอได้นะรอวงได้นะพี่ดูฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ตายวะเบคอน
สี่สี่เหรอ
ลาดมาหรืออะไรไม่รู้
กูจะเอารถไปเล่นกับบินนะฝั่งนู้น สองสองนะ
Watch out!
เหมือนจะลาดป่ะ ยาน้ำหมดแล้วอ่ะ ยาผมหมดหมดแล้ว
หมดเหมือนกัน
พี่เบียร์ขอยาหน่อย
เราเลยหมดไม่รู้มามาดู สี่อันแบ่งคนละสองดู
ยาน้ำนะพี่ยาน้ำด้วย
แบ่งคนละสอง ยาน้ำพี่เหลืออันเดียว แบ่งคนละอันไป
หมดละกล่องท้าย เฮ้ยซ้ายยังมีอยู่ซ้ายยังมีอยู่
โอเคงั้น สี่สามหนึ่ง
Watch out!
สมองยังขึ้นอยู่
อาจจะสี่สามหนึ่ง
ใช่ตรงนั้นปะที่พี่พี่ที่มาร์คปะ
เออใช่ใช่สมองยังขึ้นอยู่ตรงนั้นมีมีมีคนอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นพี่ไผ่ตรงนั้นที่ ขึ้นอ่ะ
Watch out!
ตรงที่พี่มาก็อาจจะมีนะ
โลลูกเจ็ดพี่หมดวะ
เหลืออยู่สี่สิบอ่ะ
วงพวกกู
โอเคพี่
เฮ้ยขับมาขับไปทางขวาบุพี่อ่ะ
อืม
ที่ผมขึ้นสามชั้นดีกว่าวะเผื่อคอร์สได้
มุมมันมองไม่เห็นเลย
สามชั้นน่ะเหรอ
อืม แบบมันเป็นเนินปิดอะ
เห็นว่าผมเห็นว่าอะไรนะ
โทรถ้าโทรปิดซ้ายได้พี่ไปเล่นเนินได้เลยนะเว้ย
เดี๋ยวผมรอเล่นพร้อมวง
ดูซ้ายพี่หน่อยได้ปะ
ได้ได้
โอเค
หลังต้นไม้ในต้นนึง
Watch out!
ต้นนึงผมเปลี่ยนมุมก่อนเผื่อยิงได้
พี่สโมกก่อน
ซ้ายไม่เห็นเลยวะ หลังหินในต้นนึง
Watch out!
เราเห็นตัวหนึ่งเออ
พี่ไหวเบียร์นอนปิด
ไอวินเราเห็นที่มาร์ควิน
จากรถนะ
อาจจะสี่สี่ป่ะนี่ ผมลงสามชั้นกัน
ถ้าตัวซ้ายหมดจบเลยนะ
ใช่ผมจะไปติดเนินได้แล้วนะ
ตัวซ้าย
ซ้ายขยับมา
ซ้ายไม่มีแล้วพี่สี่สี่แล้ว
หลังรถหลังรถ รถ
Watch out!
ขยับมาหลังรถ
ผมว่าหลังรถ
โถพี่เนตให้
ง้างเน็ตอยู่
พี่เนตซ้าย
น็อก
สวยระวังเนตพี่น้อง
หลบอยู่ สี่สี่นะทุกคน
เหลือสามเหลือสาม
สามแล้ว
ที่เนินโทนี่ล็อกกันที
ผมหลบ
ผมเนตเนินต้นไม้ เห็นซ้ายตัวหนึ่ง
ต้นไม้ขวาตัว
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งหลังหินน็อก
หน้ากูตัวหนึ่งเหลือหน้ากู
โอเคพี่ไผ่กำลังไป
เดี๋ยวซ้ายพี่ผมเดินให้
Marked a location.
มาอยู่มาอยู่
ผมขับรถป่วนให้
น็อกเหลือตัวเดียว
เดี๋ยวตัวเดียว
Watch out!
ตาย
สวย
สวย
กูไม่มีส่วนร่วมเหี้ยอะไร งงไอ้เหี้ยตอนนี้มึนไปหมดไอ้เหี้ย แหวกเพื่อนไม่รู้จุดเลยไอ้เหี้ยกูเดินไปตรงไหนก็โดนน็อกอย่างเดียวอะเดินไปไปโดนยิง แค่โดนโง่ๆอะ อย่างแบบกูได้ยินแค่ว่าไปเติมไปถึงเพื่อน